โอ้ยนู่นค่ะนู่น อยู่ลึกจังเลยลูกโอ้ยเหยียบอะไร มีอีกไหม ดอกหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว สวยสวยสวยโอ้ยอีกดอกหนึ่งตรงนู้นอีกดอกหนึ่งตรงนู้นไปถือให้หน่อย นู่นค่ะสวยมากเลย จะเข้าไปเอายังไงเนี่ย เข้าไม่ได้ โอ้ยดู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  โอ้ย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 เนาะ มาอยู่ไก่เถอะลูกโอ้ยหนึ่งดอกหนึ่ง กำลังฝ่อเลย โอ้นี่ค่ะหนึ่งดอกสวยๆนู่นอีกดอกหนึ่งโอ้ย นี่แหละ กำลังสวย อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ โอ้ยมีอีกไหมเนี่ย โอ้ยดูค่ะ สวยมากเลย โอ้ยนี่ก็ดอกหนึ่งโอ้ย วันนี้เป็นอะไรที่ น่ารักโอ้ยนี่ดอกหนึ่ง ไม่เป็นไรเอาแค่ นั่นแหละนี่ค่ะอีกสองดอก โอ้ยมาเกิดอะไรในนี้ลูกมีอีกดอกหนึ่งเป็นเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย ไปแล้วหักแล้ว โอ้ยแก่แล้ว ไม่เป็นไร สามดอก สามดอกแข็งๆค่ะเพิ่งออกเลย ดูนี่ดอกหนึ่ง โอ้ยเก็บเลยนะ โอ้น่าจะเป็นลาแล้วนะ นี่ โอ้ยน่ารักน่ารัก มีดอกหนึ่ง อ่อน น้องเบ น้องเบครับ นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักน่าชัง เจอแล้วครับ ดูสิ รวบเลยนี่อีกดอกหนึ่ง เก็บสนุกสุดๆโอ้ยดูดูดู อ้วนๆอีกแล้วโอ้ยน้องโอ้ยเบ น้องเบ นี่ครับ โอ้ยอันนี้ต้องเอาไปทำพันธุ์ ทำพันธุ์ แก่แล้ว
โอ้
เอาสปอร์ไปทำพันธุ์ดูแมลง
ออกทิ้งไว้ที่เดิม
สวยสวยสวยเอาไว้นี่แหละเนาะ โอ้ยนี่เขามีลูกอยู่นะเนี่ย โอ้ยแต่ฝ่อแล้ว
นี่ของแท้อยู่นี่
ไหน นี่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  โอ้ยนู่นนู่นนู่นกำลังขึ้น สวยอย่างนี้แหละ อย่างนี้สวย น่ารัก อ่อนๆ อีหล่าคำแพงของแม่ โอ้ย เอ้ย ไอตัวนี้เยอะมาก ไปสิลูก ไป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  อีกหนึ่งดอกครับ กลางถนนเลย โอ้ย
อ้วน
สวยจริงๆเลย ไหนดู ไปลูกไปอยู่กับเพื่อน โอ้ยดู โอ้ย แก่แล้ว
เน่าไหม โอ้ ไม่ต้องเลย
ไม่ได้เลย อีกหนึ่งดอก ดอกนี้ โอ้ โดนไม้ตีดังตุ๊บ โอ้ my god โอ้โหใหญ่มาก โอ้โดนไม้ตีหัว เจออีกดอกครับ โอ้ย น่ารักจังเลย นี่แบบอีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก จัดไป โอ้ย น่าจะแก่ ไม่อ่ะ โอเค โอเค